คำเตือน เนื้อหาในคลิปมีการเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดจาก Insidious ทั้ง 4 ภาค และเพื่ออรรถรสในการดู เพื่อนๆควรไปชมภาพยนตร์ชุด Insidious มาก่อนนะครับ Insidious วิญญาณตามติด ภาพยนตร์สยองขวัญม้ามืดสุดสยองจากปี 2010 ผลงานสร้างชื่อของเจมส์วาน ที่สามารถพาคนดูในยุคนั้น ก้าวเข้าสู่ห้วงความหลอนที่น่ากลัวที่สุด พร้อมกับทะยานเปิดตัวเป็นหนังที่น่ากลัวที่สุดในตอนที่มันออกฉาย และในหนังนั้นก็ยังเต็มไปด้วยตัวละครผีและปีศาจมากมายที่น่าสนใจ ที่ในคลิปนี้ HRD Horror Document ก็ได้หยิบเหล่าผีและเหล่าปีศาจเหล่านั้น มารวบรวมและจัดทำเป็นคลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเหล่าตัวละครสยองเหล่านี้ให้ได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับผีห่าซาตานเหล่านั้น เราจะต้องรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า The Further หรือปรภพซะก่อน The Further ปรภพ คือดินแดนอันไกลโพ้น เป็นมิติที่กว้างใหญ่ มืดมิด และว่างเปล่า ที่นั่นคือจุดกึ่งกลางระหว่างสวรรค์ โลก และนรก ดินแดนแห่งนั้นกล่าวกันว่าถูกปกครองโดย Lipstick Face Demon ตามที่เอลิสได้กล่าวไว้ ปรภพเป็นสถานที่มืดมิดของเหล่าวิญญาณทนทุกข์จำนวนมากที่ถูกสาปแช่ง เป็นสถานที่ที่ไม่ควรถูกเหยียบย่ำด้วยสิ่งมีชีวิตและไร้ซึ่งกาลเวลา อีกทั้งมันยังเป็นสถานที่อาศัยสำหรับเหล่าปีศาจและภูตผีมากมายที่ต้องการที่จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง พวกมันไม่มีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ ลงนรก หรือแม้กระทั่งไปเกิดใหม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่พวกมันทำได้ก็มีเพียงแค่อย่างเดียว ก็คือเฝ้ารอคอยกลับไปมีชีวิตอีกครั้งไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม มันเป็นสถานที่ที่มืดมิด ไร้แสงสว่าง ถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอกที่บดบังการมองเห็นอยู่ตลอดเวลา มีเพียงแค่แสงไฟจากตะเกียงของผู้ที่มีพลังจิตสูงเท่านั้น จึงจะสามารถใช้แสงสว่างได้ ความทรงจำของคนที่เสียชีวิตจะยังคงอยู่ในรูปของการวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จบ เอลิส ตัวละครหลักจากแฟรนไชส์ Insidious ทั้ง 4 ภาค เธอคือผู้มีญาณทิพย์และพลังจิตสัมผัสพิเศษที่เหนือคนธรรมดาทั่วไป และเธอก็ยังทำหน้าที่คอยช่วยเหลือผู้คนที่ถูกสิ่งชั่วร้ายจากปรภพเข้าคุกคามชีวิต ร่วมกับสเปคและทักเกอร์ สองคู่หูนักล่าผีจากอินเทอร์เน็ต แต่ทว่าสุดท้ายเธอก็ต้องมาตายด้วยน้ำมือของปาร์เกอร์เครน หนึ่งในปรสิตวิญญาณจากโลกปรภพ แต่ไม่วายก็ยังคอยช่วยเหลือผู้คนอยู่เรื่อยมา แม้ตัวเธอนั้นจะกลายเป็นวิญญาณไปแล้วก็ตาม The Long Hair Fiend หรืออสูรผมยาว เป็นนามของวิญญาณลึกลับตนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในปรโลก และยังถือได้ว่าเป็นศัตรูตัวรองจาก Insidious Chapter 1 และ Chapter 2 อสูรผมยาวนั้นปรากฏออกมาทั้งหมด 5 ครั้งให้เราได้เห็นในภาพยนตร์ Insidious ในการปรากฏตัวครั้งแรกของมันนั้น มันถูกพบครั้งแรกพร้อมกับวิญญาณดวงอื่นๆ ที่เดินเตะไปมาอยู่นอกห้องของดาวตัน และพยายามเหลือเกินที่จะทำร้ายเรไนและจอช มันถูกคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นลูกสมุนของปีศาจ Lipstick Face ที่ปกครองปรโลกอยู่ และมันอาจจะเป็นพันธมิตรกับปาร์เกอร์เคนหรือวิญญาณหญิงชราในเรื่อง สาเหตุนั้นก็เพราะว่ามันคอยที่จะพยายามขัดขวางและทำร้ายเลไนกับจอร์จอยู่ตลอดเวลาที่ทั้งสองนั้นพยายามจะช่วยลูกของตน แต่ไม่ได้มุ่งร้ายดาวตันโดยตรง เพราะนั่นคือเหยื่อของเจ้านายของมัน และมันก็ยังมีหน้าที่เฝ้าประตูทางเข้าวิหารนรกของปีศาจลิปสติกเฟสอีกด้วย ก่อนที่มันจะโดนพลังของจอร์จจัดการได้ มันไม่เหมือนกับเหล่าวิญญาณดวงอื่นๆที่อาศัยอยู่ในบ้าน มันมุ่งร้ายและคอยที่จะทำลายครอบครัวแลมเบิร์ต รูปลักษณ์และกิริยาท่าทางของมันนั้น อาจจะบอกเราได้ว่ามันอาจจะเคยเป็นอาชญากรมาก่อนในตอนที่ยังมีชีวิต และเมื่อตายไปมันก็ได้เข้าสู่พิภพปรโลก และกลายเป็นวิญญาณร้ายลูกสมุนของปีศาจลิปสติกเฟส The Doll Girl ผีตุ๊กตาสาว The Doll Girl เป็นผีของเด็กสาววัยรุ่นที่อาศัยอยู่กับครอบครัว เป็นวิญญาณทนทุกข์ที่ต้องพบเจอกับความทรมาน และคอยหวนคิดถึงความตายอันแสนเจ็บปวดของพวกเขาอย่างไม่รู้จบในพิภพปรโลก เธอนั้นถูกคาดการณ์จากเครื่องแต่งกายของเธอ ว่าเธอนั้นอาจจะมีชีวิตอยู่ราวๆปีค.ศ. 1950 ครอบครัวของเธอนั้นคือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและอบอุ่น แต่อาจจะเนื่องด้วยความวิกลจริตของเธอทำให้เธอนั้นลุกขึ้นมาฆ่าล้างบางครอบครัวของเธออย่างโหดเหี้ยม ดังเช่นที่จอร์จเดินมาพบเข้ากับพวกเขาในปรโลก ก็สังเกตได้ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุสยองนั้น ครอบครัวของเธอดูมีความสุขและปกติดีทุกอย่าง แต่ตัว The Doll Girl เองนั่นแหละที่วิกลจริต ฉีกยิ้มที่น่าสะพรึงกลัว ก่อนที่จะเที่ยวไล่ยิงทุกคนในบ้าน ทำให้เธอและครอบครัวต้องวนเวียนและทนทุกข์อยู่ในปรโลกตลอดไป The Blind in Black The Blind in Black หรือวิญญาณหญิงชราชุดดำ เป็นนามของปรสิตวิญญาณที่อยู่ในปรโลก มีชื่อจริงว่าปาร์เกอร์เครน เป็นหนึ่งในวิญญาณที่คอยจ้องเล่นงานเหล่าตัวละครหลักใน Insidious ปาร์เกอร์เครน คือลูกชายคนโตและคนเดียวของมิเชลเครน เขาเกิดในวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1920 ณ รัฐแคลิฟอร์เนีย มิเชลนั้นไม่เคยชอบชื่อปาร์เกอร์เลย เนื่องจากมันเป็นชื่อที่พ่อของเขาตั้งให้ และบังคับไม่ให้ปาร์เกอร์เอ่ยชื่อนั้นต่อหน้าเธอ และเลือกที่จะเรียกลูกชายของเธอว่ามาริลินแทน และนั่นเราก็อาจจะสรุปได้ว่าตัวมิเชลกับพ่อของปาร์เกอร์นั้นอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกันสักเท่าไหร่ ปาร์เกอร์เป็นเด็กผู้ชายที่ถูกเลี้ยงดูมาให้เติบโตอยู่ในฐานะของเด็กผู้หญิง และถูกแม่ที่วิกลจริตทรมานอย่างหนัก ความมั่นคงทางอารมณ์และจิตใจของปาร์เกอร์นั้นค่อยๆพังทลายทรุดโทรมลงตลอดหลายปีที่ผ่านมา และสุดท้ายเขาก็ปลดปล่อยด้านมืดของตัวเองออกมา ในรูปแบบของการแต่งกายเป็นหญิงชราในชุดแต่งงานสีดำ เหมือนพร้อมจะไปงานศพอยู่ตลอดเวลา เขาจะใช้การปลอมตัวนี้เพื่อหลอกล่อผู้หญิงจำนวนมากมาฆ่า และสามารถหลบหนีการจับกุมของตำรวจได้ทุกครั้ง และสุดท้ายฤทธิ์เดชของปาร์เกอร์ก็ได้สิ้นสุดลง เมื่อเขานั้นเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หลังจากพยายามที่จะตัดอวัยวะเพศของตัวเอง และหลังจากที่เขานั้นพบกับจอร์จแลมเบิร์ตในวัยเด็กครั้งแรก เขาก็ฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงมาจากหลังคาโรงพยาบาล และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปาร์เกอร์ก็อาศัยอยู่ในปรโลก และเหมือนกับผีและปีศาจทั้งหมดในอาณาจักรนั้น มันหวังอยากจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ปาร์เกอร์เล็งเห็นโอกาสเมื่อเขาพบกับจอร์จอีกครั้ง ที่ในตอนนี้นั้นจอร์จพัฒนาความสามารถในการถอดจิตออกจากร่างไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น วิญญาณของปาร์เกอร์เครนจึงจ้องจะยึดร่างจอร์จในวัยเด็ก รอเรนผู้เป็นแม่ของจอร์จได้สังเกตถึงความผิดปกตินี้จากรูปถ่าย โดยในแต่ละรูปวิญญาณของหญิงชราคนนี้จะเข้ามาอยู่ใกล้จอร์จมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งการมาถึงของเอลิสที่สามารถช่วยปิดสัมผัสรับรู้ และความสามารถในการถอดจิตของจอร์จออกไปได้ ทำให้ปาร์เกอร์เครนไม่สามารถเข้ามาครอบครองร่างของจอร์จได้ และสุดท้ายชะตากรรมก็ทำให้พวกเขาได้พบกันอีกครั้ง และมันก็สามารถเอาชีวิตของเอลิสและยึดร่างของจอร์จได้ ก่อนที่สุดท้ายมันจะต้องถูกขับไล่กลับไปยังปรโลกอีกครั้ง มีการสันนิษฐานว่าการได้พบกับจอร์จในวัยเด็กนั้น มันทำให้ปาร์เกอร์รู้สึกอิจฉาในสิ่งที่เขามองว่ามันเป็นความรักระหว่างจอร์จกับแม่ ความปรารถนาของปาร์เกอร์เครนในการใช้ชีวิตอย่างปกติ คือสิ่งที่ทำให้เขาต้องไล่ตามร่างของจอร์จด้วยความหวังที่ว่าเขาจะสามารถสัมผัสความรักแบบเดียวกับที่คนปกติรู้สึกได้ แต่เนื่องจากนั่นไม่ใช่ร่างกายดั้งเดิมของเขา การมีอยู่ของเครนในร่างของจอร์จนั้น จึงเป็นการเร่งการแก่ชรา และทำให้อายุขัยสั้นลงอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าความหมกมุ่นในการใช้ชีวิตอีกครั้งของเขานั้น มันก็ทำให้เขาเชื่อในความทรงจำของแม่ว่าเขาจะต้องฆ่าครอบครัวของจอร์จทั้งหมด เพื่อรักษาร่างใหม่ของเขาไว้ให้ได้ เขาจึงพยายามไล่ฆ่าล้างบางครอบครัวแลมเบิร์ตใน Insidious Chapter 2 นั่นเอง The Woman in White The Woman in White หรือผู้หญิงในชุดขาว เป็นนามของวิญญาณที่อยู่ในปรภพ มีชื่อจริงว่ามิเชลเครน เป็นวิญญาณแม่ของปาร์เกอร์เครนที่คอยบงการให้ลูกของเธอนั้นทำเรื่องที่ชั่วช้า ในอดีต เธอเป็นแม่ที่เข้มงวดและดุร้ายของปาร์เกอร์เครน ที่ใช้เวลาทั้งชีวิตทำร้ายลูกชายของเธอตั้งแต่วัยเด็ก เธอไม่เคยมีความสุข และไม่เคยต้องการที่จะมีลูกชาย สิ่งเดียวที่เธอต้องการก็คือลูกสาวตัวน้อยที่น่ารัก อีกทั้งเธอยังเป็นสาเหตุของปมที่ทำให้ปาร์เกอร์เครนนั้น เริ่มออกมาฆ่าและสังหารหญิงสาวนับไม่ถ้วน และเมื่อเธอและลูกชายตายไป เธอก็ยังคอยบงการและชักใยให้ปาร์เกอร์ ที่ตอนนั้นครอบครองร่างของจอร์จได้แล้ว ให้ฆ่าครอบครัวแลมเบิร์ตให้หมด และพยายามโน้มน้าวปาร์เกอร์ว่านั่นเป็นวิธีเดียวที่จะป้องกันไม่ให้ร่างของจอร์จเน่าเปื่อยได้ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่อุบายที่เอาไว้หลอกล่อให้ปาร์เกอร์ฆ่าเหยื่อให้มากขึ้นแค่นั้นเอง ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าเธอเสียชีวิตได้อย่างไร แต่ความเป็นไปได้มากที่สุดนั้นก็คือปาร์เกอร์เคนต้องฆ่าเธอเพราะวิธีที่เธอทำร้ายเขามาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาในตอนที่เขายังเป็นเด็ก รวมไปถึงซ่อนเธอไว้รวมกับศพอื่นๆในห้องลับ และสุดท้ายมิเชลเครนก็โดนเอลิสจับฟาดจนวิญญาณตรงดิ่งลงสู่ห้วงนรกอย่างไม่มีวันกลับมาได้อีกต่อไป The Dancing Boy The Dancing Boy นั้นเป็นวิญญาณของเด็กเร่ร่อนที่มาอาศัยวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับครอบครัวแลมเบิร์ต เขาปรากฏตัวออกมาด้วยเครื่องแต่งกายในช่วงทศวรรษที่ 90 เขาเป็นคนที่ชื่นชอบเสียงและชอบเต้นระบำไปกับเสียงเพลง และชอบผุบๆโผล่ออกมาให้เรไนเห็นบ่อยๆ The Naked Man The Naked Man หรือวิญญาณของชายเปลือย เป็นวิญญาณของชายสูงอายุที่อาศัยอยู่ในปรภพ วิญญาณชายเปลือยกายนั้นดูเหมือนจะเป็นผีของชายชราที่ดูจะค่อนข้างคล้ายกับมนุษย์ในทีแรก แต่ด้วยรูปลักษณ์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเส้นเลือดสีม่วงดำ ดวงตาของเขามีสีแดงก่ำ ผิวของเขานั้นซีดและมีเสียงที่น่ากลัว แต่อย่างไรก็ตาม วิญญาณของชายชราคนนี้นั้นต่างจากวิญญาณดวงอื่นๆ ที่เขานั้นพยายามจะช่วยจอร์จออกมาด้วยการเตือนเกี่ยวกับการโจมตีของอสูรผมยาว ที่จ้องจะทำร้ายดาวตันอยู่ ซึ่งเขาได้ชี้ทางให้จอร์จรีบไปช่วยลูกนั่นเอง Lipstick Face Demon Lipstick Face Demon หรือชายที่มีไฟบนใบหน้า เป็นศัตรูหลักของภาพยนตร์ชุด Insidious ทั้งหมด และยังคงมีบทบาทต่อไปในภาพยนตร์ภาคต่อที่กำลังจะมาถึง Lipstick Face Demon ว่ากันว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเป็นทูตสวรรค์เพื่อรับใช้พระเจ้า แต่ทว่ามันกลับกบฏต่อต้านพระผู้เป็นเจ้า มันจึงถูกขับไล่ออกจากสวรรค์พร้อมกับปีศาจตนอื่นๆทั้งหมดในสมัยโบราณ แต่ในขณะที่ปีศาจตนอื่นๆนั้นลงไปยังนรก มันกลับเลือกที่จะอยู่อาศัยและปกครองพิภพปรโลก ซึ่งเป็นสถานที่ระหว่างสวรรค์และนรก มันเป็นปีศาจที่มีความอาฆาตมาตร้าย มุ่งร้ายต่อดวงวิญญาณทุกดวง และดูเหมือนกับว่ามันยังมีวิหารของมันเองอีกด้วย แต่ว่าจะมีเพียงแค่เหยื่อและลูกสมุนของมันเท่านั้นที่สามารถเห็นภายในของวิหารได้ และจากคำกล่าวของเอลิส ปีศาจเช่นมันไม่ได้ต้องการสิงสู่เพื่อมีชีวิต แต่เพียงต้องการครอบครองร่างกายเพื่อทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดจนถึงที่สุดเพียงแค่เท่านั้น ลักษณะโดยทั่วไปของมันดูเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและน่ากลัว ตัวสูงยาวและผอมแห้ง ด้วยร่างมนุษย์สีเข้ม ร่างกายของมันมีสีดำเหมือนถ่าน มีเล็บยาวแหลมคมเหมือนกับแมงมุม มีเท้าเป็นกีบและมีหางเป็นง่ามยาว และมันมักจะสวมกรงเล็บโลหะสีเงินบนนิ้วของมันเอาไว้ตลอดเวลา ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของมันก็คือใบหน้าสีแดงเลือด หน้าตาของมันมีลักษณะที่ดูน่ากลัวมาก จมูกคมเรียวยาว ดวงตาสีเหลืองเป็นประกาย ฟันคดเคี้ยวแหลมคม และลิ้นที่เป็นง่ามยาว และเนื่องจากมันเป็นปีศาจโดยกำเนิด ฉะนั้นมันจึงมีพลังมากกว่าวิญญาณทุกดวงในปรโลก อีกทั้งมันยังไม่สามารถถูกทำลายได้อีกด้วย งานอดิเรกส่วนใหญ่ของมันก็คือเชือดหุ่นและลับกรงเล็บของมันให้แหลมคม และมันก็ยังถูกยกย่องอีกด้วยว่าเป็นหนึ่งในปีศาจที่น่ากลัวที่สุดในภาพยนตร์สยองขวัญ Wheezing Demon Wheezing Demon หรือชายที่หายใจไม่ได้ เป็นนามของวิญญาณร้ายและอันตรายตนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในปรภพ และยังถือได้ว่าเป็นศัตรูตัวหลักจาก Insidious Chapter 3 Wheezing Demon คือวิญญาณชายแก่ที่ต้องอาศัยหน้ากากช่วยหายใจ และใส่ชุดพยาบาลเปื้อนฝุ่น มันผอมแห้ง หัวโล้น และมีร่างกายที่ดูอ่อนแอ มีตาสีฟ้าซีด ผิวเน่าเสีย เท้าของมันดูเหมือนจะเต็มไปด้วยคราบน้ำมัน ซึ่งยืนยันการมีอยู่ของมันด้วยรอยเท้าสีดำที่มันทิ้งเอาไว้ ชุดคลุมของโรงพยาบาลและเครื่องช่วยหายใจ ทำให้เราคาดการณ์กันได้ว่ามันอาจจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลก่อนเสียชีวิต เป็นไปได้ว่ามันต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการเจ็บป่วยระยะสุดท้าย และเช่นเดียวกับวิญญาณตนอื่น The Wheezing Demon เป็นวิญญาณที่ชั่วร้ายและมีอำนาจมากในปรภพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ที่ครอบครัวเบนเนอร์อาศัยอยู่ มันชอบจับวิญญาณบริสุทธิ์มากมายไปยังดินแดนปรภพเพื่อเล่นและกิน ตามคำอ้างจากวิญญาณตนหนึ่ง ว่ามันนั้นจะชอบหลอกให้คนฆ่าตัวตาย จากนั้นมันก็จะจับวิญญาณของคนคนนั้นไป มันเป็นวิญญาณเพียงตนเดียวในจักรวาลของ Insidious ที่มีจุดอ่อนที่ชัดเจนและสามารถจัดการได้ง่ายที่สุด โดยการถอดเครื่องช่วยหายใจของมันออก แต่ถึงแม้มันจะมีจุดอ่อนที่ชัดเจน แต่ทว่าความฉลาดของมันนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่งในรุ่น เพราะมันสามารถหลอกล่อวิญญาณมากมายหลายดวงให้ไปอยู่กับมันได้ อย่างตอนที่มันปลอมเป็นวิญญาณแม่ของควิน เพื่อหลอกล่อผูกมิตรกับเธอ และเมื่อได้วิญญาณของเธอไปครึ่งหนึ่งแล้ว มันก็พยายามที่จะแสดงความรักโดยการสวมกอดควิน ราวกับว่ามันรักเธอจริงๆ แต่ว่านั่นอาจจะเป็นเพียงแค่อุบายเพื่อหลอกล่อวิญญาณของเธอ ให้คิดว่ามันเป็นที่รัก เพื่อที่ควินนั้นจะได้มาอยู่ที่ปรโลกด้วยความเต็มใจ The Key Face หรือในอีกนามหนึ่งก็คือชายผู้ถือกุญแจ ปีศาจตัวฉกาจและศัตรูตัวหลักจาก Insidious The Last Key มันมีใบหน้าที่เป็นโครงกระดูก ผอมแห้ง มีโหนกแก้มนูนออกมา ดวงตาจม ขาดทั้งริมฝีปากและจมูก มีผมยาวสีเข้ม สูงและผอมแห้ง สภาพร่างกายดูเหมือนกับศพ ลักษณะเด่นที่ชัดเจนที่สุดของมันก็คือเล็บ ซึ่งเป็นกุญแจโลหะที่มีรูปร่างต่างกัน ซึ่งมันเอาไว้ใช้ล็อกผู้คนเพื่อกักขังพวกเขาให้อยู่ในปรภพ และเช่นเดียวกับปีศาจตนอื่นๆ The Key Face ดูเหมือนจะพยายามสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้อื่น โดยการจับวิญญาณมาเป็นสัตว์เลี้ยง ซึ่งกักขังพวกเขาไว้ภายในกรงของมัน และดูเหมือนว่ามันไม่ได้ทำเพื่อความสุขเพียงอย่างเดียว แต่ทว่ามันนั้นยังคงสูบกินความทุกข์และความกลัวของผู้อื่นเป็นอาหารอีกด้วย ตามที่เอลิสในวัยเด็กได้อธิบาย The Key Face ดูเหมือนอยากที่จะเปิดประตูทุกบานในปรภพ เพราะประตูแต่ละบานในนั้นนำไปสู่อีกมิติหนึ่ง นั่นอาจจะบ่งบอกได้ว่า The Key Face นั้น พยายามที่จะค้นหาพลังอำนาจสูงสุดที่อยู่เหนือพิภพปรโลก ดังเช่นที่มันหลอกล่อเอลิสในวัยเด็กให้เปิดประตูให้แก่มัน และมันก็ยังพยายามมองหาผู้คนที่มีญาณทิพย์ เช่นเอลิส เพื่อใช้พลังเหล่านั้นขยายขอบเขตและพลังอำนาจในปรภพได้มากยิ่งขึ้น และความสามารถหลักของมันก็คือการขังเหยื่อไว้ในปรภพ โดยทำการใช้กุญแจล็อก2ครั้ง การล็อกครั้งแรกจะทำให้เหยื่อเงียบลงและไร้เสียง และการล็อกครั้งที่2ก็ดูเหมือนจะเป็นการล็อกเพื่อให้เหยื่อนั้นเข้าสู่ปรภพและไม่มีวันที่จะกลับออกมาได้อีก และไม่ว่าจะอย่างไร สุดท้ายมันก็ถูกพลังของเอลิสและวิญญาณแม่ของเธอนั้นขับไล่สายส่งไปอย่างไม่ใยดี และทั้งหมดนี้ก็เป็นเหล่าตัวละครผี วิญญาณและปีศาจทั้งหมดในจักรวาลหนังสยองของ Insidious นะครับ และถ้าหากเพื่อนๆเป็นแฟนคลับของจักรวาลนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเตรียมต้อนรับการกลับมาของหนังภาคที่ 5 ในแฟรนไชส์นี้กันด้วยนะครับ กับ Horror Document สารานุกรมของคนรักหนังสยองขวัญ